สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PC เกมซิ่ง นะครับผม วันนี้เราจะมา พาไปขี่บอลลูนนะครับ เอ๊ะ กระต่ายอ่ะ เอ๊ะ กระต่ายน่ารักจัง ก่อนจะไปดูคลิปก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ กดแชร์ด้วยนะ ฮะ กระต่ายอ่ะ น่ารักจัง น่ารักอ่ะ ตัวอ้วนมาก นี่ครับที่เราจะไปบอลลูนตรงนี้ครับผม ไม่เคยขึ้นเลยเนี่ย น่าจะสวยอยู่แหละ ก็ขับผ่านนะ ก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ เราลองไปดูกันเลยครับผม เข้าไปตามเส้นสีม่วงเลยครับผม ไปแล้วผมมา เฮ้ยแรงอยู่นะ เฮ้ยเลยเลยเลยเอ้ย อย่ากระตุกสิ อัดเกมทีไรกระตุกทุกที ฮะ เอารถเข้าไปได้ไหมวะข้างในเนี่ย เฮ้ยแรงเกิน เฮ้ยโค้งหักศอก โอ้ โอ้ เสียงโหดจังวะในอุโมงค์อะเฮ้ยนี่ไงครับโคตรสวยอุ้ย เฮ้ยอย่างสวยอะบอลลูนอะ ไปครับผมเราจะไปลองขึ้นดูครับ คันนี้ก็แต่งสวยนี่หว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ไปขึ้นบอลลูนดู ไหนดูดิ ขับได้ไหมเนี่ยคันโคตรใหญ่เลย โอ้ย บอลลูนหรืออะไรวะเขาเรียก คล้ายๆบอลลูนนะ บอลลูนสมัยใหม่อะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับผมโอ้ยโอ้ยขึ้นแล้วโอ้ยนี่ข้างในอ่ะว่ะ โคตรเท่ แล้วมันขับยังไงวะเนี่ย ว้าวโคตรสวย สูงมาก เวลาขับก็ขับยังไงวะ อะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว สูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย สูงจัง อันนี้ลงอ่ะ แล้วไปข้างหน้าทำไงอ่ะ โคตรสวย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ฮ่า เสียวตกมาก มันลงไม่ได้อ่ะ มันลงได้แต่มันเดินหน้าไม่ได้อะดิ ทำไงเนี่ย ขึ้นสูงอย่างเดียวละ เลี้ยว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 เลย เลี้ยวดู เสียงอะไรอะ อ๋อ สูงมาก ดูในเมืองดิ ในเมืองแบบโห โคตรสูงอะ ว้า บรรยากาศมัวมัวหมอกหมอกนะเนี่ย ไปได้อีกไหมเนี่ย เดินหน้าได้อีกไหม ว้า กดตัวไหน อ๋อ เปิดไฟได้ ไปไป สูงมาก โอ้โห ดูในเมืองดิโคตรใหญ่เลย ไม่เคยขึ้นสูงขนาดนี้เลยอะ ดูเงาบอลลูนดิโห โคตรสูงเลย แล้วมันขับยังไงเนี่ย ได้แค่เดิน ได้แค่ลอยขึ้นลงอะ ไปตรงๆอะถ่ายได้ไหม ก็อยู่ที่เดิมนี่หว่า อ้าว ไปยังไงครับเนี่ย เข่าเดินหน้าไงอะ มีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆเลย ไปไป ใหญ่มาก ดูดิ ตรงที่นั่งเล็กเดียวเอง อันนี้โคตรใหญ่เลย ตัว ลำตัวของบอลลูนโคตรใหญ่ โห สูงมาก ตรงนู้นเป็นน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้ในเมือง ดูดิเมือง โอ้โห โคตรใหญ่ เมืองโคตรใหญ่อะท่านผู้ชม ว้าว เมืองโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่อะ แต่ว่าแต่เรายังไม่ได้เดินหน้าเลยเนี่ย เราขึ้นอย่างเดียวเลย มันเดินหน้าไงนะ ว้า ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้นจนหมอก จนสุดท้องฟ้าแล้วนะนี่ ว้าว สวยมากข้างบนนี้ เฮ้ย เครื่องบินยังต่ำกว่า เอ้า เครื่องบินต่ำกว่าแล้วเนี่ย บินต่ำจัง ว้าว ถ้าแข่งได้แข่งแล้วเนี่ย พอดีขับไม่เป็น <laughs> ลอยได้อย่างเดียว ทำไงอะเนี่ย โคตรสวยเลยนะวิวบนเนี่ย โอ้โห สวยมาก ทำไมต่อเนี่ย เฮ้ยเราลองใช้ร่มชูชีพไหม เฮ้ยเรายังไม่เคยลองใช้เลยนี่ คือลองร่มชูชีพดิ ไม่เคยลองใช้เลยเนี่ย สอนมอสคลิปที่แล้วนะครับไปดูได้นะครับผม ไม่รู้จะใช้ได้ไหมครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนI V E ไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมมีเสกสูตรแน่นอน อ่ะได้ไหมเนี่ย สูงมากแล้วเนี่ย สรุปมันเดินหน้าไงอะ อ่ะ กระโดดเลยไหม เอาเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว กลางร่มดีเฮ้ย โคตรสูงเอ้า ไม่มีร่มชูชีพอ่ะนะ ตายตายยังไงก็ตายเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา แตงหนึ่งอ๋อเละครับผมโอ้ โคตรสูงโอ้โห อะไรวะร่มชูชีพไม่กลางอะไรเนี่ย โอ้ เกิดไหนเนี่ยทีนี้ ทำไมร่มชูชีพมันใช้ไม่ได้วะไม่กลางก็เปล่า เออ คิดว่าจะใช้ได้ ที่แท้ใจไม่ได้นี่หว่า ฝนก็ตกแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จะได้พลาดคลิปใหม่แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอตาลัวหรือตัวลานั่นแหละ ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง PC เกมซิ่ง ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โคตรสวยอะ ได้แล้ว เราจะไป ลองขึ้นบนโน้นนี้ได้ไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อ๋อ ตก เกือบได้อะแต่ว่าติดนิดหน่อย ไปแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
Your mama is a
หัวเราะเฉยเลย